เจริญพรอาตมาพระวิเทศธรรมคุณ เจ้าวาดวัดสุทธาวาสนะ ก็ได้ก่อสร้างรัตนอุโบสถศาลามาตั้งแต่ปี 2000 จนสำเร็จ 2016 เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ว่าเราก็ยังมีหนี้ที่ค้างชำระอยู่ประมาณ 1,500,000 เหรียญดังนั้นเราก็ได้ทำโครงการขึ้นมา เรียกว่าโครงการผ่อนชำระ โดยการที่ขอให้ญาติโยมช่วยกัน บริจาคเดือนละ100 เหรียญ เป็นเวลา 1 ปีหรือว่า 50 เดือน ถ้าหากว่ามีญาติโยมที่จะช่วยกันบริจาคเข้ามาประมาณสัก300 คนเนี่ย หนี้จำนวน 1,500,000 เหรียญนี่จะหมดภายใน 4 ปี ก็ขอบอกบุญญาติโยมมาในส่วนนี้ก็สามารถที่จะบริจาคออนไลน์ได้นะทั้ง zelle ได้ของ Chase Bank มีอีเมลนะ watsuddhavasa@yahoo.com แล้วก็มี cell phone 951-640-6865 อาตมาก็ขออวยชัยให้พรให้ญาติโยมทุกคน จงมีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็มีความปลอดภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ